ข้อแรกนะคะถามว่าข้อใดคือความหมายของวิทยาการระบาดที่ถูกต้องกไก่บอกว่าเป็นการศึกษาเพื่อทราบถึงสาเหตุและลักษณะการเกิดโรคของกลุ่มบุคคลในชุมชนขอไข่บอกว่าเป็นการศึกษาเพื่อทราบสาเหตุและลักษณะการเกิดโรคระบาดของกลุ่มบุคคลในชุมชน คอควายบอกว่าเป็นการศึกษาเพื่อทราบถึงสาเหตุและการกระจายของกลุ่ม การกระจายโรคของกลุ่มบุคคลในชุมชนงองูบอกว่าเป็นการศึกษาเพื่อทราบถึงการระบาดของโรคติดต่อในชุมชนอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะตอนนี้ อ่า สิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีนะคะอืมวันนี้มาตรงเวลานิดนึงเนาะเพราะว่า เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะคะ อ่าเดี๋ยวรบกวนนะคะถ้าน้องๆคิดว่าตอบข้อไหนนะคะคอมเมนต์มาได้เลยสวัสดีค่ะน้องวัชราพรนะคะน้องวัชราพรบอกข้อควายค่ะพี่บิวตี้ อ่าส่วนใหญ่น้องตอบคอควายเนาะเดี๋ยวอ่าเราไปดูเฉลยกันนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะแนวคิดแล้วก็หลักการทางระบาดวิทยานะคะเขาจะอ่าศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการระบาดนะคะเพื่อให้ทราบถึงลักษณะและการกระจายของโรคของกลุ่มบุคคลในชุมชนอ่าจะเห็นว่าจะมีอยู่สองคำนะคะที่สำคัญก็คือคำว่าลักษณะและ คำว่าการกระจายนะคะเราจะไปดูช้อยนะคะว่าข้อไหนนะคะที่มีเกี่ยวกับลักษณะแล้วก็การกระจายนะคะ ซึ่ง อันนี้ลักษณะ อย่างที่บอกนะคะว่าปกติแล้วนะคะเขาก็จะดูถึงสาเหตุด้วยนะคะที่ทำให้เกิดแล้วก็มีการกระจายยังไงนะคะเพราะว่าการกระจายค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเป็นการระบาดที่เกิดขึ้นภายในชุมชนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปกติแล้วเนาะเขาอาจจะดูที่กลุ่มบุคคลที่เขาพูดถึงนะคะซึ่งกลุ่มบุคคลที่สำคัญเลยก็คือกลุ่มบุคคลในชุมชนนะคะแต่ว่าถ้ามีแค่คำว่าในชุมชนอาจจะไม่ถูกเนาะซึ่งข้อที่ถูกที่สุดนะคะก็คือคอควายนะคะ เป็นการศึกษาเพื่อทราบถึงสาเหตุการกระจายของโรค การกระจายโรคของกลุ่มบุคคลในชุมชน โอเคนะคะส่วนใหญ่น้องตอบถูกเนาะ